40 วันแห่งชัยชนะ วันที่ 3 โกรธก็โกรธเถิด แต่อย่าทำบาป จงคำนึงในใจเวลาอยู่บนที่นอนและสงบอยู่ สดุดีบทที่ 4 ข้อ 4
ขอให้เราใช้เวลาอธิษฐานส่วนตัวด้วยกัน ขอพระเจ้าให้เราตระหนักในความอ่อนแอของตนเอง ข้าแต่พระบิดา ลูกตระหนักถึงความอ่อนแอของตนเอง ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณมักตกอยู่ในการทดลอง เป็นเหตุให้พระองค์ต้องเสียพระทัย เพราะลูกพลั้งเผลอไม่ติดสนิทกับพระองค์ ขาดการอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ ความวางใจในพระคำได้ถดถอยไป เปิดโอกาสให้มารร้ายมาล่อลวง จนเป็นเหตุทำบาปต่อพระองค์ ขอพระบิดาทรงช่วยลูกให้พ้นจากความอ่อนแอนี้เถิด อธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน หัวข้อต่อไปครับ ขอพระเจ้าเสริมกำลังให้เรามีชัยชนะต่ออารมณ์โกรธ โอพระบิดาเจ้าข้า ลูกขอสารภาพว่าบางครั้งควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่อยู่ มักอ่อนไหวและโกรธง่าย ขอทรงโปรดให้ลูกมีความอดกลั้น ไม่ฉุนเฉียวง่าย ขอพระวจนะของพระองค์โดยฤทธิเดชของพระวิญญาณของพระองค์ทรงช่วยให้ลูกรู้จักให้อภัยผู้อื่น และพร้อมแบ่งปันความรักต่อผู้อื่นมากขึ้น ขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเสริมกำลังลูกเสมอ ทำให้ชีวิตของลูกสามารถชนะความโกรธได้ ในพระนามพระเยซู อาเมน
ความโกรธไม่มีประโยชน์ต่อเราเลย แต่จิตใจที่สงบช่วยให้เราไม่ทำบาป พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ